สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มาดูสินค้าที่เราสั่งซื้อจาก ลาชาด้า มาครับ ผมก็ว่าดูใหญ่เหมือนกันนะครับ100 กว่าบาทครับท่านผู้ชมครับมาดูข้างในว่า ข้างในหน้าตาเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ พอเราจะเอาใช้แล้วครับ <laughs> เราจะไม่บอกเขาว่าเป็นอะไรนะครับมาดูกันครับ มาลุ้นกันครับว่า สินค้าเขาแพ็คมาดีไหมนะครับท่านผู้ชม แพ็คมาดีหรือเปล่า โอ้ใหญ่เหมือนกันครับ นี่เขาบอกว่าขนาดเล็กนะครับ ผมสั่งซื้อขนาดใหญ่แล้วขนาดใหญ่ ทาง ลาชาด้า เขาว่า สินค้าหมดนะครับ หมดเพราะเราสั่งซื้อ ขนาดเล็กมาครับ ดูว่าขนาดเล็กเขาเป็นอย่างไรนะเนี่ยเขาแพ็คมาดีครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห ในการกระแทกอย่างดีนะครับคุณผู้ชม เขาให้อะไรมาเนี่ยครับ ขอบพระคุณ ที่อุดหนุนสินค้าเรา <laughs> ไปขอบคุณทางร้านครับ สินค้าซื้อมาก็ ไม่นานครับประมาณ 3 วันได้ครับ มาดูครับหน้าตาครับเป็นอย่างไร ข้างในมีอะไรเอ่ย เป็นภาษาจีนทั้งนั้นนะครับ ภาษาจีน โอ้ หน้าตาแบบนี้น่าจะ เป็น ที่ชาร์จน่าจะเป็นชาร์จแบตเตอรี่คุณผู้ชม นี่ครับ ใครในเนี่ยน่าจะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ดูสเปคดูอะไรก็ ไม่มีอะไรสักอย่างในดูกันครับว่า โอ้ไม่มีรูปอะไรสักอย่างครับ ก็เป็นอันว่าเข้าใจเอาครับว่าเป็น ตัวไล่ยุงครับ ใหญ่เหมือนกันครับอย่างขนาดนี้นี่ขนาดเล็กนะครับขนาดใหญ่ผมว่าน่าจะใหญ่กว่านี้นะครับนี่ขนาดเล็กเขาว่าขนาดเล็กยังใหญ่ขนาดนี้ครับ ดูใบหน้าผมครับเกือบเท่าหน้าผม <laughs> เอานี่เสียบ ที่ คิดว่าน่าจะ เสียบแช่นะครับ จะเสียบแช่มีอะไรเปล่าให้เราเล่นนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาที่ เสียบมันดูครับ รอสักครู่ครับคุณผู้ชม เราหามาได้แล้วครับไอ้เจ้านี้จะเป็น ตัวเสียบแบตเตอรี่สำหรับ โทรศัพท์มือถือครับ ของไม่ได้ใช้แต่ยังดีอยู่ครับเราจะมาเสียบ ลองดูครับ เสียบจากตัวนี้ดูครับ อ๋อมันเป็นแสงไฟแบบนี้คุณผู้ชมนี่ครับ ล่อให้ แมลงลงไปตกข้างในมั้งครับถามว่า น่าจะใช่เดี๋ยวเราแกะดูก่อน อ๋อ มันมีพัดลมข้างในครับ มีพัดลมในเสร็จแล้วแมลงก็จะตกมาลงตรงนี้ครับคุณผู้ชม มันเป็น ลมด้านในครับ มันไม่ได้ช็อต มันไม่ได้ช็อตเหมือนที่ เขาเรียกอะไรที่เราตี ยุงนะครับไม่ใช่ครับ ล่อให้ยุงบินเข้าไปแล้วก็ จะไปโดนพัดลมด้านในครับ เสร็จแล้วก็จะ ยุงก็ลงมานี่ครับ <laughs> ราคา ประมาณร้อยเท่าไหร่นะ100 กับ 1 บาทประมาณนี้แหละครับ ไม่มีอะไรครับไม่ได้ช็อตแล้วก็ มีพัดลม มีแสงไฟล่อ ยุงลงไปครับแล้วก็มีพัดลม เป่าลงมาเท่านี้ครับ ง่ายดีครับ ง่ายเนาะ ไอ้จากตัวนี้ก็ต้อง เสียบตลอดนะครับแบบนี้ครับผมว่าต้องเสียบตลอดแบบนี้เลยครับเสียบตลอด มันไม่มีแบตเตอรี่ข้างในนะครับ มีเท่านี้แหละครับ มีพัดลมมอเตอร์พัดลมแล้วก็ ดูดเอาแมลงลงมาแล้วก็มาลงอยู่ตรงนี้ ง่ายดี <laughs> เสร็จแล้วก็เอา ยุงทิ้งไป ก็ใส่เข้าไปกึ๊บแบบนี้ครับคุณผู้ชม ใส่เข้าไปแบบนี้ก็ แล้วก็ตั้ง ล่อแมลงเข้าไป แต่น่าจะให้ดีน่าจะผลิตไปให้มันช็อตได้เนาะ แมลงวันแมลงวันนะแมลงยุงเข้าไปแล้วก็หรือแมลงวันเข้าไปก็ ช็อตเข้าไปเหมือนที่เรา อะไรเหมือนตีเขาเรียกตียุงนะ คล้ายตียุงเนาะผมเรียกชื่อไม่ถูก เอาเป็นว่าก็มีเท่านี้แหละครับ เห็นภาพนี้ล่ออยู่ ล่อให้ยุงเข้าไปแสงไฟนี้ <laughs> ลองดูท่านผู้ชม ทีแรกผมก็นึกคิดว่ามัน แมลงยุงเข้าไปแล้วก็มันช็อตนะครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ ถือว่าล่อลงไปแล้วก็ดูดลงไปเอาลองดูใช้ดูครับ ถ้าดียังไงก็คงจะมาเล่าสู่กันฟังให้ท่านผู้ชมได้รับชมได้รับฟังอีกครั้งนะครับ ว่า คุณภาพเขาเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็จะลองใช้ดูครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ บ๊ายบายครับ